อยู่ไหนวะ เหมือนจะมาแล้วนะ
จะได้สี่แล้วนะ
ใช่เหรอ ไหนอะอ๋อ เออ กูกันตรงนี้ให้อยู่อะเล่น เล่นเลย เล่นเลย น่าจะได้ซีละ
เพื่อนเพื่อนจะไปอีอ่ะเพื่อนจะไปอีอ่ะ
โอเค กูฮิวอยู่ กูฮิวอยู่ สวย อยู่ตรงนี้แหละ อาร์ต มุมดี อาร์ต เออ <laughs> กูกระสุนหมดเพื่อน อาร์ต อาร์ต กูกระสุนหมด
กด เอ้ยกดเลขสามอ่าไป อ้าไม่ใช่กดเลขสามดิ
<laughs> กระสุน
อ่าจะน็อก
เอามึงให้กระสุนอะไร ไม่เห็นได้เลย เออเอามา
เอาไปดิ
เออ
อ่าช่วยกูด้วย
เหี้ยระดับตรงนี้แหละอาร์ต
เอือเออ
เข้าไม่ได้อะกูบอกตรงเนี้ย ตีเราดักอะ มาดิครับ มาดิครับ มันน่าจะไปบุกที่อื่นแล้ว เรา เราโยก เราโยกไปดีไหม
แล้วแต่นะ
ก็ไปดีเลยก็ได้
เออ โยกไปดีเลย มา
เอ้ยมันปาระเบิดเข้ามารัวๆเลยอะ
ตามออโต้อยู่ ออโต้มาเรา น่าจะเข้าดีได้ละ ดี ดี ตี ตีแตกแล้ว เราไป E ก็ได้ โอเค โอ้ย ลง หล่นอีก กูหล่นออโต้
โอ้มันรันเข้าแล้วมันเข้าซีได้วะ
ใช่เหรอ
เออ
เออเดี๋ยวไปช่วย
มันขึ้นมาอีกฝั่งอ่ะ
ช่วยไปช่วยไปช่วย
เฮ้ย เวียนนาเอ
มันต้องระเบิดบังเกอร์เว้ยถึงจะขึ้นได้ ไหนวะ โอ้เฮือโดนลงแม่งโดดลงมายิงกูเลย สวย ใครยิง ใครยิงช่วยกูวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อย่าเพิ่งไปนะ
กูแตกแล้ว
เออมึงอย่าเพิ่งไปอย่ากูชุบ
ลูกชุบ ดีมาก ไปไว้เพื่อน
โอ้โหระวังระวังระวัง
กันเต็มหน้า
โอเค headshot
เออ
อาร์ตเข้าบังเกอร์ไหมอะ
Thank you
เอ้า ระเบิดกูหมด กูดักทางเข้า
มาแล้ว
เอ้ารู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยโผล่ไปยิงกูเลย มันอยู่เต็มในไซต์เลยเว้ยอาร์ต
เออเหี้ย
โอ้แต่เราจะชนะแล้วเพื่อนคือล่วง อือเก็บหมดเลยว่ะตี้เราอ่ะเก็บสามเมื่อกี้ยังโหด
ฮะ
ยังสุดอ่ะตี้เราอ่ะ กันเอกันเอกันเอเอแล้วน่าจะได้คืนละ สวย
ไอบีปะ
เออเออ เฮ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บครับขอโทษครับเอาระเบิดไปกิน
โอ้ยหนอนเหรอ
ถ้าเป็นใน เอส เอฟ อะมันก็จะพูดแบบเอาน้อยหนาไปกินเลยอย่างเงี้ย <laughs> เคยเล่นไหม
เออ
เข้าในไซส์ซีได้แล้ว โอ้เฮือหนอน ไอ้เหี้ยหนอน
ฮะ กูมาบีกูมาบี
ยิงกูหัวแตกด้วยเหี้ย ไปบีใช่ไหม
เออ
ซีปล่อยเลยก็ได้เราไปเล่นอีก็ได้นะ แต่ซีเราจะตีคืนได้แล้วอ่ะ
ได้ได้บีแล้วเอาซีปะ
เกิดอะ เกิดกับออตกูดกับอาร์ตอ่ะ
เฮ้ยตึกฝั่งนั้นมี
ฝั่งไหนอ่ะ
ออโต้ระวัง ฝั่งออโต้เนี่ย
ไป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  มันขึ้นไปบนตึกงี้ได้ไงวะ
ไม่รู้
นี่เหรอ
ไปไหนดีเราไปอีกันนี่หวะ
ประตูก็เปิดไม่ได้นะ ไปอีก็ได้เออ สวย ลุยเว้ยเพื่อนลุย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 
โอ้เดินมาเป็นแถวเลยเพื่อเรา
พวกเราเป็นฐานหาร
เต็มกระสุนก่อนแล้วกัน
เติมกระสุนเติมกระสุน กระสุนกูสองร้อยกว่านัดแล้วไม่ทันได้ยิงหมดหรอกตายก่อน
เออ
อีน่าจะเจาะเข้ามั้ง เรามาตุ๋ยอีเนี่ย
น่าจะเข้าแหละเพราะว่ามันไม่อยู่มั้ง
อืม
หาที่เล่นเลยกู
ได้ละได้ละมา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 โอ้โหดูมันสร้างดูมันสร้างกำบัง แต่กูก็เข้าได้อยู่ดี
มันสร้างแต่ไม่มีใครมากันอ่ะ
<laughs> โอเค มันสร้างยังไงวะนี่เหรอ
กดตัวทีสร้าง
นี่ไง โอเค ตรงกูมาแล้วนะ โอ้ ลูกซองเพื่อน <laughs> ไออาร์ตสายมึงมีลูกซองให้ใช้ด้วยอาร์ต
เออ
โดนเม็ดเดียวร่วงเลยอ่ะเมื่อกี้
เออ
ออโต้ลองลูกซองออโต้ เออกูตายแล้ว ออโต้เจ้าพ่อแห่งการนั่งออโต้ซ้ายเห็นไหมน่ะ เอาเพื่อน มันแค่ลูกซองเฮ้ยช่วยยิงกันยิงหน่อยดิ เออ เออออโต้ดึงได้ไหม ออโต้ดึงกูได้ไหมเนี่ย
โอ้อย่าเพิ่งไปออโต้อย่ากูชุบ
ออโต้ดึงกูได้ไหมเนี่ยออโต้ครับ สวยเพื่อน โอเค โอเค ปั๊มยาก่อน โอ้โหเราตีซีแตกเราตีแค่ตีเราอ่ะสามคนตีอีแตกเฉยเลยฟุกชิบหาย
มันไม่ค่อยมีคนนะ
เออ
เฮ้ยไปโยกโยกไปดีดีกว่าปะ
ไปดิเพื่อนเรามีคนยึดอีอยู่อ่ะ ดีดีอยู่อ่ะ คุณลิ้นพันกันหมดแล้วกู
<laughs>
Go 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 enemy spotted สวยกระสุน
โอ้ลูกซองนัดเดียวไปเลย
ลูกซองโคตรแรงอ่ะ
ชุบได้ปะชุบได้ปะ เออเพื่อนข้างหลัง เออ thank you
เออ five to A ทำไมกูยิงกากจังวะ เซ็งวะ <laughs>
เฮ้ยมึงไปโก้โก้อยู่กูไปอยู่กูไป
ดึงหน่อยครับ ระวังอาร์ตหน้าไอ้เอ้ยมันชุบเพื่อนอยู่อะหน้าประตูอะในสโมกอะ อาร์ตเอายิงมันยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
ไหนเป็นศพมึงอยู่ไหนเนี่ย
ดึงละเอาต่อดึงละ
อ๋อ
นี่แน่ <laughs> เอามีดฟัน มันเป็นหนอนอยู่ข้างบนอะ น่าจะยึดได้ละเราไปที่อื่นก็ได้นะ ซีไหมซีไหม ไปซีไปซีไปซี โอ้โหเพื่อนเราเอารถถังมาแคมป์หน้าซี ยังสุด โอเค headshot
เฮ้ยหนอนข้างล่างเรา
มีหนอนด้วยเหรอเอ้ยโอ้โห
ตายแล้ว
ตายโอเค เออขวายิง กูแตกเลย ยิงมันเพื่อนเออเฮือ
เอื้อ ชุบได้เปล่าชุบได้เปล่า
ลูกชุบลูกชุบลูกชุบ โอ้โหเพื่อนกูแจกหมดเลยโอเคต้องเกิดไซส์ แต่ชนะแล้วเพื่อนอีกอึดใจเดียวเพื่อน กูกำลังไป เออ ไปเพื่อนไป ไซส์สี่น่าจะเข้ายากว่ะเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยหลังยิง
โอ้หลังเข้าไอ้ควาย
โอ้โห ดึงได้ไหม เออหลังยิง <laughs> ออโต้ล่วงต่อหน้ากูเลย
เหี้ยหลัง
<laughs> อย่าล่วงต่อหน้ากูเลย
เหี้ยหลัง
เออชุบกูหน่อยเอื้อ
ชุบอะไร
thank you
<laughs> ชุบมึงยังไง
เพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบแล้ว
ล่วงหมดแล้ว โอเคไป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  โอ้ยแหลกแหลกกูบอกเลย เออ เออเอาดิ <laughs> โคตรสะใจอ่ะ ไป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  เมื่อกี้แม่งรถมันหงายอย่างสะใจเลย
อืม ชนะแล้วเฮ้ย
เออ headshot headshot ไปดิ
ชนะแล้วครับ
We are the winner ครับกูบอกเลย
<laughs> แต้มเหลือตั้งสองร้อยอ่ะสองร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเอ้ยหกสิบเก้าอ่ะ
ทีมเราเล่นดีเกินท่าเนี่ย เล่นดีเกินดีแบบดีโคตรโคตร อย่างเท่ดู <laughs> เราจะมีโอกาสได้ขึ้นมาอย่างนี้เหมือนเขาไหมวะ
<laughs>
ตีที่ดีที่สุดในเกมเนี่ยดูดิ คงชาติหน้าบรอ
แต่ที่ที่เราคิวเยอะมากเลยนะ
เออ
มึงลองไปดูดิที่เราอยู่อันดับเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยกดไอ้ตรงไอ้เนี่ย